อ่ะ ต่อจากไฟล์ที่แล้วนะ พอดีเลยมันมี เรื่องพิมพ์ผิดนิดหน่อยด้วยเลยได้แก้เลยนะเนี่ย ก็เป็นหัวข้อสุดท้ายของ ของ เรื่องนี้ก็คือ หาสูตรโมเลกุลจากสูตรอย่างง่าย คือเรามีสูตรอย่างง่ายเป็นอัตราส่วนโดย โมลแล้วเรียบร้อย ตัวสูตร empirical เนี่ยมันจะมีตัว n ซึ่งยังไม่รู้ว่า n เป็นอะไร ถ้าเราตามหาได้ว่า n คืออะไร จับคูณเข้าไปมันจะกลายเป็นสูตรโมเลกุล สูตรโมเลกุลเท่ากับสูตร empirical เพราะ n ถึงเป็นสูตร empirical เฉยๆก็ไม่รู้ว่า n เป็นอะไรอ่ะ ถ้าเรารู้ว่า n เป็นอะไรก็คูณไปดิ มันก็จะกลายเป็นสูตรโมเลกุล สูตรโมเลกุลอาจจะมี หน้าตาเหมือนกับสูตร empirical เลยถ้า n เป็นหนึ่ง นั่นก็ทำให้เราเห็นความสัมพันธ์บางอย่างว่าที่ถ้ามันมวลโมเลกุล มันถูก ดึงออกด้วยไอ้ตัว n ตัวนั้น แล้วกลายไปเป็นสูตร empirical คูณกลับเข้าไปมันจะกลายเป็นค่าเดิมสิ จาก จากตรงนี้จากตรงนี้ จากสูตรโมเลกุล ติดยัง สูตรโมเลกุล มันก็หมายความว่า เฮ้ย นี่ไงถ้าคุณเอา มวลโมเลกุล มาวางไว้ตรงนี้ ไอ้ฝั่งนี้มันก็จะเป็น n คูณด้วย มวล สูตร empirical สิ ใช่ไหมล่ะ ก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้ สูตรโมเลกุล เช่น เช่น C หก H สิบสอง O หก สูตร empirical ก็เป็น C H สอง O ที่ตัวนี้มัน เป็นเลขหกนะ นี่มันก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ มีค่าเท่ากับ หก และมวลสูตร empirical นี่เท่าไหร่เนี่ย สามสิบ นี่ไงสมการเป็นจริง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย แปลว่าจริงๆเราอยากได้ n ก็ตั้งสูตรเอาไว้เลยสิว่า n เท่ากับมวลโมเลกุลหารด้วย มวลสูตร empirical เราย้ายมาเลยย้ายถูกแล้วนะ ก็ได้สูตรนี้ไปตามหา n ได้ n ก็คูณเข้าไป เราก็จะได้เป็น สูตรโมเลกุล ปลายทางที่นักเคมีต้องการ เวลาวิเคราะห์สารอะไรมาเงี้ย ตอนที่วิเคราะห์ได้ มันจะได้เป็นร้อยละโดยมวล ทำปฏิกิริยานู่นนั่นนี่ปั๊บโอ้ยนี่ไงในสารนี้มีคาร์บอนเท่านี้เปอร์เซ็นต์มีนู่นนั่นนี่นี่เปอร์เซ็นต์อยากได้สูตรทำยังไงอ่ะ ก็ไล่เรื่องมานี่แหละ จนกระทั่งตอนท้ายมันจะเป็นกระบวนการนี้ ถ้าลองมาดูโจทย์ ตรงนี้จะเป็นกระบวนการคิดที่ ง่ายง่ายที่สุดมากกว่าสองอันนั้น ลองมาดู สารประกอบมีสูตร empirical เป็น ซี เอช สอง โอ มีโมเลกุลเป็น เก้าสิบ หาสูตรโมเลกุลของ สารนี้ ก็แค่ตามหามวลโมเลกุล ซึ่งไม่ต้องหาไงนี่โจทย์ให้ถูกปะ อันนี้โจทย์ให้นี่ ตัวนี้เก้าสิบ ก็แค่หาสูตร มวลสูตร empirical เมื่อกี้หาไปแล้วนี่เนาะ ซี เอช สอง โอ ตัวนี้ไอ้สูตรที่เห็นตัวนี้มวลเป็นเท่าไหร่สิบสอง บวกด้วยสองบวกด้วย สิบหกได้เท่ากับ สามสิบแสดงว่ามวลสูตร empirical มีค่าเท่ากับสามสิบ เอามาแทนค่าตรงนี้เราจะได้ว่า n มีค่าเท่ากับ เก้าสิบหารด้วย สามสิบคำตอบก็จะเป็น สาม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น จากการที่ n เท่ากับสาม เราก็ได้ว่า ซี เอช สอง โอ วงเล็บ และ n ตัวนี้เป็นสาม หมายความว่าสูตรโมเลกุลที่เราต้องคูณเข้าไปไงสูตรโมเลกุลก็จะกลายเป็น C สาม H หก โอ สาม ได้เป็นคำตอบ ร้อย เอาไม่เชื่อลองคำนวณดูว่าอันนี้ใช่ มวลโมเลกุลเป็นเก้าสิบจริงเปล่า แค่นี้เอง นี่ไงได้ n มา n เท่ากับสามก็ n ไปไว้ตรงนี้คูณเข้าไปได้เป็นอันนี้ เสร็จแล้ว มีสูตรอย่างง่ายมีมวลโมเลกุลตามหา n ด้วยกันเอามวลโมเลกุลหารสูตรอย่างง่ายในสูตร empirical เราก็จะได้ ตัวคูณตัวนั้นมา ก็จะได้เป็นคำตอบ ง่ายสุดแล้วอันนี้ อ่ะ มาดู สรุป เรื่องที่เป็นแสดงว่าไอ้สามอันนี้ สูตรโมเลกุลร้อยละโดยมวลสูตร empirical มันเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้โดยกระบวนการเปลี่ยนมันก็จะ แตกต่างกันซึ่งเราก็ต้องจำให้ได้ทำบ่อยๆมันมันจำได้เองมีสูตรโมเลกุลอยู่อยากเปลี่ยนเป็นร้อยละโดยมวลทำไงก็ใส่สูตรนี้แหละ แทนค่าเข้าไป ดูในไฟล์ต้นมีร้อยละโดยมวลเปลี่ยนเป็นสูตร empirical อันนี้ยากสุดเลยต้องเอาร้อยละโดยมวลมาเขียนเป็นอัตราส่วนถ้ามีอะตอมแปดตัวมันก็ต้องอัตราส่วนแปดทีมีสองตัวก็สองอันอันนี้เป็นพื้นฐานโดยทั่วไปอ่ะสามอัน เปอร์เซ็นต์โดยมวลของ A เปอร์เซ็นต์โดยมวลของ B จับมันหารด้วยมวล มวลอะตอม molecular weight ของมันทุกอันไปเราจะได้อัตราส่วนโดยโมลที่เรียกว่าสูตร empirical ไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง ย้อนกลับไปดูสูตร empirical อยากได้เป็นสูตรโมเลกุลก็ใส่สูตรนี้ แล้ว n คูณเข้าไป มันก็จะวนกันอยู่นี่ แสดงว่าไอ้สามสิ่งนี้มันมันสัมพันธ์และสอดคล้องกันถ้ารู้อย่างหนึ่งก็จะรู้ที่เหลือ นี่คือหลัก หลัก และวัตถุประสงค์ทั้งสามอัน อ่ามาดูโจทย์โดยรวมที่ทำผ่านมาเราทำ แยกแต่ละเรื่องละเรื่อง นี้ ก็จะทำรวดเดียวเลยเช่นอยาก อยากได้สูตรโมเลกุลจากร้อยละโดยมวลมีร้อยละโดยมวลอยู่ปุ๊บอยากได้สูตรโมเลกุลวิ่งย้อนอย่างนี้ไม่ได้นี่มันก็ต้องมาทางนี้มาทางนี้ทางนี้จนกระทั่งได้เป็นสูตรโมเลกุลจริงๆอันนี้คือปลายทางที่นักเคมีต้องการจริงๆแหละ มีร้อยละโดยมวลซึ่งได้มาจากการทดลองและอยากได้สูตรโมเลกุลไปโชว์กับชาวโลกว่าสารนี้ มันมีสูตรโมเลกุลว่าอะไร อ่ะไปดูในโจทย์กัน วิเคราะห์สารประกอบไฮโดรคาร์บอน คุ้นๆเนาะไฮโดรคาร์บอนนี่ยังไงนะ ไฮโดรคาร์บอน ไฮโดรคาร์บอนหมายความว่าเขามีแต่ คาร์บอนกับไฮโดรเจนเท่านั้น พบว่ามีคาร์บอน แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ครับคล้ายครับคาว่าเคยทำยังไงก็ไม่รู้แหละใช่ครับเคยเคยทำ ย้อนกลับไปดู ใน ไฟล์ก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่ว่าอ่ะมาทำใหม่คราวนี้ไม่มีข้างๆให้ดูด้วยนะ เราต้องทำอะไรเนี่ยต้องทำให้ได้มาซึ่ง สูตร อย่างง่ายหรือสูตร empirical จากร้อยละโดยมวล ได้สูตร empirical มาแล้วนี่เขาอยากได้มวลโมเลกุลนี่นี่ไงเขาให้มวลโมเลกุลมา เขาอยากได้สูตรโมเลกุลก็ให้มวลโมเลกุลมา ก็ทำอีกขั้นหนึ่งเพื่อให้เป็นมวลโมเลกุลอ่ะมาดูกันทีละขั้น ทีแรกเลยเรามีอัตราส่วนโดยมวลเนาะ คาร์บอน ต่อไฮโดรเจนมีอัตราส่วนโดยมวลเป็น แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ต่อ ต่อเท่าไหร่นะ สิบสี่จุดสองเก้าเลขนี้มาไงก็จับมันลบกัน งานที่แล้วนี่แหละ หนึ่งร้อยลบ ด้วย แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ได้ สิบสี่จุดสองเก้า อ่าถ้ายังจำตัวเลขได้ทำอะไรเนี่ยไม่เปลี่ยนสีละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ทำการหารด้วย สิบ สอง สิบสอง คืออะไร มวลโมเลกุลของคาร์บอน ไฮโดรสิบสี่จุดสองเก้า อันนี้หารอะไรเนี่ย หารด้วยหนึ่ง เลขคณิตฮิตในใจคราวนี้คิดเร็วๆเลย ได้เป็นอันนี้นี่จะเป็นเท่าไหร่ ได้เป็นได้เป็น เจ็ด จุดหนึ่งสี่ อันนี้ได้เป็น เลขเดิม สิบสี่จุดสองเก้า คุ้นมากเลยอะ หารด้วย เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ทั้งสองข้างทั้งสองพจน์ก็เลยเป็นหนึ่งต่อ สอง ไปย้อนดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งในแบบฝึกหัดที่แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้น สูตร empirical ก็จะเป็น C H สอง ปิดวงเล็บแล้วก็ N ได้มาหนึ่งขั้น แต่โจทย์ยังไม่พอใจนี่เขาไม่ได้อยากได้สูตร empirical เขาอยากได้อะไร สูตรโมเลกุล เราก็ต้องทำต่อไง ทำต่ออีกส่วนหนึ่ง ทำอะไรอ่ะทำการหาไอ้ n ตัวเนี้ย หา n ตัวเนี้ย เราก็จะหา n ได้จาก เอามวลโมเลกุลตั้ง เท่าไหร่อ่ะสี่สิบสอง หารด้วยมวลสูตร สิบสองบวกสองได้สิบสี่ โอ้ยบังเอิญจังเลยอ่ะ เรียกเป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ สอง ยี่สิบแปด สิบสี่ สาม สี่สิบสองใช่ป่ะ หารได้ หารได้สามจริงป่ะ แปลว่า n เป็นเลขสาม อุ้ย ก็เข้าทางแล้วสิ ทำไมไม่เห็นว่า แปลว่า สารของเรามันคือ C H สอง ที่ N ตัวนี้เป็น สามไง ทำให้ได้สูตรโมเลกุลเป็น C สาม H หก เป็น ก็ตอบ เสร็จแล้ว ทำสองขั้นนะ ขั้นที่หนึ่งก็คือตามหาก่อนว่า สูตร empirical เป็นอะไร ขั้นที่สองคือตามหาว่า n เป็นอะไร พอได้ n ก็จับมันคูณเข้าไป ก็ได้เป็นสูตร โมเลกุล แสดงว่าสารนี้มีสูตรโมเลกุลเป็น ซี สาม เอช หก อ่ะ อันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดในหนังสือเลย แบบฝึกหัด ข้อสี่ ข้อเจ็ดแบบฝึกหัด สี่จุดเจ็ด ข้อเจ็ด ข้อสุดท้าย ข้อก่อนหน้านี้ก็จะพบว่าเฮ้ย อ้าวอยู่ไหน นี่ไงเขาให้มวลโมเลกุลมาเดี๋ยวเราก็หา สูตรโมเลกุลได้ แก๊สชนิดหนึ่งประกอบด้วยคาร์บอนร้อยละเท่านี้ไฮโดรเจนร้อยละเท่านี้โอ้นี่เขาดีมากเลยนี่เขาลบให้เลย มีความหนาแน่นเท่านี้ อ้าวตายแล้วไม่ให้มวลโมเลกุลแล้วเราจะหาสูตรโมเลกุลได้ยังไง ปัญหาสิเฮ้ย โจทย์นี้ไม่ให้มวลโมเลกุล แต่เขา ดันหาสูตรโมเลกุลขั้นตอนที่สองของเราก็ทำไม่ได้อะดิ ให้ย้อนกลับไปว่านี่ไงถ้าใครทำไอ้กล่องกล่องนั้นแล้วก็จะรู้ว่าความหนาแน่น ที่ เอส ที พี มันตามหาอะไรได้ มวลโมเลกุล ทำ ทำอีท่าไหนหวานถึงได้รู้มวลโมเลกุลย้อนย้อนรอยสักนิดหนึ่งก่อน น้ำหนัก หารด้วย มวลอะตอมจะมีค่าเท่ากับปริมาตรนี่คือมวลถูกไหม หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ น้ำหนักในหน่วยกรัมหารด้วยปริมาตรที่ เอส ที พี เอานี้ขึ้นไปเนาะ จะเท่ากับ มวล โมเลกุล อันนี้คืออะไรเนี่ย กรัมต่อลิตรเนี่ย มันก็คือความหนาแน่นคือ D แสดงว่า D จะมีค่าเท่ากับ มวลโมเลกุลหารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ แปลไทยเป็นไทยอีกทีถ้าเราย้ายข้างขึ้นไปเราจะสามารถหา มวลโมเลกุลได้จากการเอาความหนาแน่นไปคูณด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ นี่ไง มันมันยากจากการที่เราต้องรู้เรื่องมวลก่อน เรื่องนี้ที่ตกกันมา เอ๊ยยังไม่ตกนี่หว่ายังไม่ได้สอบอย่างจริงจังมีแต่ควิสอืม เราจะใช้อันนี้แหละ เฮ้ยนี่ไงเขาให้ความหนาแน่นมานี่ไง ความหนาแน่นที่ เอส ที พี เนี่ยเดี๋ยวก็หามวลโมเลกุลได้พอมีมวลโมเลกุลก็แปลว่าเราจะหา สูตรโมเลกุลได้ อ่ะมาทำขั้นแรกก่อน ทำอะไรประกอบด้วยคาร์บอน อัตราส่วนโดย มวลเป็น เจ็ด สิบเก้าจุดแปดเก้า นี่เป็น ยี่สิบจุดหนึ่งหนึ่ง อยากเปลี่ยนให้เป็นอัตราส่วนโดยโมลก็ลอกมาอันนี้เขียนละเอียดหน่อยเพราะยังไม่เคยทำ ทำอะไรครับผม หารสิครับ ส่วนของคาร์บอนเราก็หารด้วยสิบ สองส่วนของไฮโดรเจนหารด้วย หนึ่ง ฝั่งนี้ก็เลยง่ายมาก ยี่สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย หกจุดหกห้า หกจุดหกห้าเจ็ดห้ามีละเอียดไปไหมเนี่ย ทำอะไรต่อทำอะไรต่อ ยังเป็นสูตรไม่ได้จนกว่าจะเป็นจำนวนเต็มเราก็เลยหารด้วยเลขที่น้อยไง หกจุดหกห้า กับ ยี่สิบ ใครเยอะน้อยกว่าก็นี่แหละ หก จุดหก ห้า เจ็ด ห้า อันนี้ก็หารด้วย หกจุดหกห้า เจ็ดห้า ฝั่งนี้จะเป็นอะไร เราเห็นไม่ชัดนะ ไม่ได้ใช้โมเลกุลแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นอะไร ฝั่งนี้จะเป็นหนึ่ง ข้างนี้อ่ะ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกกว่ากว่า กดเครื่องคิดเลขแล้วพบว่าเป็น สามแสดงว่ามันเป็นหนึ่งต่อสาม สูตร empirical ของเราก็เลยเป็น C H สาม ปิดวงเล็บ แล้วก็เป็น N เดี๋ยวเราตามหา N กันอีกทีหนึ่ง ได้มาแล้วหนึ่งขั้นตอน แต่มันยังไม่ได้สูตรโมเลกุลไง มาทีนี้มาดู ขั้นตอนการตามหา ตามหา N N ก็เท่ากับมวลโมเลกุล แต่เรายังไม่ได้หามวลโมเลกุลเลยเนี่ย เอาไอ้ตัวนี้มา ตามหามวลอุ้ย ช่างมันเถอะ ตามหามวลโมเลกุลก่อน จากตรงนี้ อยากหา molecular weight เราก็หาได้จากเอา D นั่นก็คือ หนึ่งจุดสามสี่ ตรงนี้คูณด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ได้เท่ากับ เลขคณิต คิดในใจ เท่าไหร่วะ สามสิบเฮ้ยบังเอิญจังเลยอะ สามสิบจุด ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์สอง ตีซะว่าสามสิบก็แล้วกันอ่ะ จริงๆมันปัดได้จริงๆนั่นแหละ แสดงว่า มวลโมเลกุลเป็น สามสิบ มวลสูตรเป็นเท่าไหร่อ่ะสิบสองบวกสามได้สิบห้าเฮ้ยบังเอิญจังเลย n เลยมีค่าเท่ากับ สอง ขั้นตอนสุดท้ายซึ่งง่ายสุด ทำอะไรอ่ะก็คูณเข้าไปไง จากการที่เราเป็น ซี เอช สาม ที่ n ตัวนี้เป็นเลข สอง ก็เลยทำให้รู้ว่า สูตรโมเลกุลของเราเป็น ซี สอง เอช หก ก็ตอบตามนี้ สบายใจ ดูเหมือนง่ายนะ ขั้นตอนมันเยอะมันใช้ความรู้หลายส่วน ก็ลอง ทำซ้ำอีกทีในแบบฝึกหัด สี่จุดเจ็ด ข้ออื่นๆ ต่อไป ให้ได้คล่องขึ้น หรืออาจจะดูอันนี้ซ้ำแบบไม่ ไม่ต้องดูที่ครูทำก็ได้ นี่มาเป็นโจทย์วิเคราะห์ แปลว่ายากไง นี้ ยากจริงเป็นกระบวนการคิดซึ่ง ใช้คำเดิมอยู่แล้วใครเรียนเคมีแค่ผ่านๆข้อนี้ ก็ผ่านๆไปก็ได้ใครจะสอบเข้ามหาลัยอันนี้คือ คือ หน้าตาของสิ่งที่เราจะเจอเลยแหละ ว่ามีโจทย์ลักษณะนี้แทนค่าเฉยๆไม่ได้ต้อง คิดอีกสักชุดหนึ่ง อ่ะมาดูกันนะครับ สาร แอล เอส ดี เป็นสารอินทรีย์มีไนโตรเจนอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก สารนี้หนึ่งโมลประกอบด้วยไนโตรเจน สามอะตอมมวลโมเลกุลของ แอล เอส ดี คือข้อใด โอ้ตายแล้ว แอล เอส ดี เป็น ยาชนิดหนึ่งนะ จะทำยังไงเนี่ยให้เลขมาแค่ ตัวเดียวกับข้อมูลอีกชุดหนึ่ง แล้วหาถึงขั้น มวลโมเลกุลเลยฉันจะไปรู้ได้ยังไง แสดงว่าในในสารนี้มีไนโตรเจนกับอะตอมอื่นๆอยู่ เยอะแยะไปหมดเลย เขาเป็น แอล เอส ดี ตรงไหนนี่อ่ะผิดผิด ไอ้เจ้าตัว แอล เอส ดี เนี่ยประกอบด้วย N สามตัวตรงนี้มันบอกนะประกอบด้วยไนโตรเจนสามอะตอม กับ ขยุกขยุยอะไรก็ไม่รู้แหละ มีใครอยู่บ้างก็ไม่รู้แหละอีกกองหนึ่ง ซึ่งผลรวมของชุดนี้ มันจะกลายเป็นมวลโมเลกุลถูกไหม แสดงว่า เอาสามคูณด้วย n เท่าไหร่วะสิบ สี่ บวกด้วยไอ้ขยึกขยืยตัวนี้ จะกลายเป็น มวลโมเลกุลของ แอล เอส ดี ใช่ปะ ฟังดูก็ง่ายเนาะงั้นเราก็ไม่รู้ว่าขยึกขยืยนี่เป็นเท่าไหร่ แต่เขาบอกมาเป็น ตัวนี้ไงไนโตรเจน สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก พิจารณาโดยดีแสดงว่าไอ้ขยึกขยืยนี้จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเลขคณิตคิดในใจ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะลบร้อยไง เราก็สามารถเขียน อัตราส่วนระหว่างไนโตรเจน กับเอานี่แหละขยึกขยืยเนี่ย ไนโตรเจนเนี่ยเป็นสิบสามเนาะโดยโม มวลหรือมวลโดยมวล กับขยึกขยืยนี้อีก แปดสิบเจ็ด นี่คือโดยมวลที่มันเป็น และเขาเป็น สามคูณด้วยสิบสี่ ต่อ ต่อ จะเรียกว่าอะไรดีอะ x แล้วกันตามหา x อืม อุ้ยนี่ก็เลขนี่ก็เลขแสดงว่าเราหา x ได้สิอาจับมาหมุน โดยความรู้พื้นฐานอยากให้ x อยู่นี้แล้วก็หมุนทางนี้ ก็เลยกลายไปเป็น แปดสิบเจ็ดส่วนด้วยสิบสามจะมีค่าเท่ากับ x ส่วนด้วยสามส่วนสิบสี่ ใช่ไหมเราหมุนทางนี้นะว่า x อยู่ข้างบนจะได้ง่ายแสดงว่า x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบเจ็ดส่วนด้วย สิบสาม คูณอยู่กับสามคูณด้วย สิบ สี่ เท่าไหร่เนี่ย ออกอารมณ์ขี้เกียจคิดนะเนี่ย โอ้สบายใจได้เลขชุดนี้เนาะหารสิบสามเอาสิบสามตัดสิบสี่กลายเป็นสามคูณด้วยแปดสิบเจ็ดไอ้ช้อยสองข้อนี้ ตัดทิ้งไปได้เลยเพราะมวลโมเลกุลของ แอล เอส ดี ต้องเป็นขยึกขยืยซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันเยอะกว่าเลขชุดนี้แน่ๆเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยกว่า ใช่ไหมถ้าตีซะว่ามันเลขเดียวกันสิบสามกับสี่เป็นเลขเดียวกันตัดไปปุ๊บก็กลายเป็นสามคูณด้วยแปดสิบเจ็ด แปด สาม ยี่สิบสี่ สองร้อยกว่าๆอย่างแน่นอน ไหนๆจะกะแล้วก็กะต่อไปเลยกันอันนี้แหละก็เป็นสองร้อยกว่าๆไอ้ขยึกขยืยนี้มีค่าประมาณ สองร้อยกว่าๆแปด สาม ยี่สิบสี่ แถมด้วยเจ็ดอีกตัวหนึ่งด้วย เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบบวกด้วย ยี่สิบเอ็ดก็จะกลายเป็นประมาณสองร้อยหกสิบกว่าๆมั่วๆไปจริงๆอาจจะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วเลขตัวนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย สามคูณด้วยสิบสี่ได้อะไรวะ สาม สี่ สิบสองเมื่อกี้คูณมาแล้วทีสี่สิบสองนี่หว่า อันนี้ก็เป็นสี่สิบสอง ปิมปิมสามร้อยนี่แหละครับ คำตอบก็เลยกลายเป็น สามร้อยยี่สิบสาม นี่มาจากการกะนะเนี่ย ไม่เชื่อกดเครื่องคิดเลขเอาละกัน น่าจะจริง เอ๊ะกดไว้แล้วนี่หว่าไหนขอดูหน่อย อยู่ไหนวะ อ้าวตัวเลขจริงตัวเลขจริงตัวเลขจริงของอันนี้ ตัวเลขจริงของอันนี้มีค่าเท่ากับ สองร้อยแปดสิบเอ็ด สองร้อยแปดสิบเอ็ดบวกด้วยสี่สิบสองนี่สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะ อันนี้มั่วเอา สองร้อยแปดสิบเอ็ด โอเคเป๊ะครับบวกกันแล้วได้เป็น สามร้อยยี่สิบสาม ก็ตอบ ตอบข้อนี้แหละ ต้องดูซ้ำหลายๆทีนะมันดูเหมือนง่ายนะแต่จริงๆแล้วมัน มันยาก สำหรับข้อแปดนี่นะครับ โอเค มาถามตัวเองกัน ก่อนจะจบว่าที่ฟังมาเรารู้วิธีเปลี่ยนสูตรโมเลกุลเป็น ร้อยละโดยมวลไหม ที่ฟังมาที่ดูมาเรารู้วิธีเปลี่ยนร้อยละโดยมวลเป็นสูตรอย่างง่ายไหม เรารู้วิธีเปลี่ยนสูตรอย่างง่ายเป็นสูตรโมเลกุลไหมแล้วก็ถ้าทำได้อืมเราผ่านจุดประสงค์คล่องไม่คล่องว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นี่ย้อนกลับไปดูไอ้หน้า นี้นี่เราก็จะได้ ข้อสรุปที่ทำให้เราแยกแยะหัวข้อต่างๆได้ ปลายทางจริงๆมันก็จะเป็น แบบฝึกหัดเจ็ดนั่นแหละ โอ้ยเจ็ดยากไปนี่ข้อ ข้อสอบวาญิบจะเป็นแบบฝึกหัด หก ยังไงก็ต้องมีในข้อสอบ เปลี่ยนธาตุเปลี่ยนนู่นนั่นนี่นั่นก็คือให้เปอร์เซ็นต์โดยมวลมาให้มวลโมเลกุลมาแล้วถามว่าสูตรโมเลกุลเป็นยังไง สบายใจได้มีออกสอบอย่างแน่ ทั้งสอบของครูมนัสและสอบทั่วๆไปถ้าพูดถึงสูตรโมเลกุลก็ได้หานี้แหละถ้ามันวิเคราะห์หน่อยมันก็จะเป็นเหมือนโจทย์ข้อเจ็ดไม่ให้มวลโมเลกุลมวลตรงๆต้องไปหาด้วยกับวิธีอื่น ไอ้ที่ยากไปกว่านั้นก็คือ เป็นวิเคราะห์จากความเข้าใจเลยไม่ได้มีสูตรตายตัว เราต้องหาวิธีเอาเอง ก็ หวังว่านักเรียนทุกคนที่ รับชมรับฟัง ดูคลิป ทั้งสองชุดนี้ก็จะทำได้ตามวัตถุประสงค์ ก็เชื่อว่าใครก็ตามที่ ที่เปิดมาดูแล้วก็ ดูจนกระทั่งจบถึงตรงนี้ก็มีคุณสมบัติพอที่จะเข้าใจมันได้อย่างแน่นอนคนที่ไม่อยากเข้าใจมันดูไม่ถึงตรงนี้หรอก หรืออาจจะไม่ดูเลยก็ได้เพราะไม่มีใครมาบังคับเหมือนอยู่ในห้องเรียน ก็อินชาอัลลอฮ์ น่าจะ ได้เจอกัน ใน โอกาสถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์